ครับครับครับ ครับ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 
ถ้าหากจะขอลองคุยกับเธอ ได้ไหม
แต่
ได้มึงเลือกได้ด้วยตัวมึง
พี่แล้วแต่
เอาละกันเนี่ยดูเอาละกันเนี่ยฝั่งนู้นยืนคนเดียวอ่ะดูดิเนี่ยดูดิ
ออล่าใครมันจับเบสแค่นั้นแหละ
แค่แหละ เลยถูกน้องชาย
อย่า
ยังครับ
แกเลือกโอเคชัดเจนแล้ว
เนี่ยรถที่เนี่ยไอ้รถคันเนี้ยรุ่นเนี้ย
รถอะไรวะ
ไอ้เขาเรียกรถอะไรวะ
วิชั่น วิชั่นคันเนี้ย
วิชั่นไอ้เหี้ยมึงหาเนี่ยไอ้พวกเนี้ยมันจะมั่นใจในตัวเองสูงเว้ย
ว่ารถ
เดี๋ยวให้ขับคันเนี่ย
รถมันดีรถมันแรงไง
โดนกูตบไปแล้วเมื่อกี้
ไปพวก
ไปไหนกูอยู่นี่แหละ
เฮียไปหาลูกค้า
ไปมาแล้ว
มาอีกแล้ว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 
เดี๋ยว
มาอีกแล้ว
มึงตบรถดิมึงตบรถดิตบรถดิ ตบรถมา
เฮียนี่
20,000นะเว้ยคันนั้นน่ะ
แขนอ้าว
แล้วก็ใส่
บอกว่ากูซื้อเกมให้แม่ มา
ไปหมดแล้วมึงเอาเหี้ยอะไรใส่หลังคารถมึงเนี่ย
ไม่ไปแคมปิ้งไงเวทน้องบนหลังคารถพี่
เฮ้ยคันนี้แต่งได้ด้วยเหรอ
เหี้ยรถส้นตีนรถส้นตีนอะไร
ติดกระเป๋า
เล่นมากไอ้เหี้ย
เฮ้ยเท่นะเนี่ยเท่จัด
เอาด่าทำไมพี่ยามินเดี๋ยวผมไปทัวริ่งมา
เล่นจัด
ไอพี่ไปใส่เสื้อผ้าไงตอนแรกไปเที่ยวบนเขา
หย่อยรอบหย่อยรอบ
ใส่เสื้อผ้าไม่พอดิพี่แล้วคันนี้เก็บมาน้อย ถึงก๊อปเนี่ยถึงก๊อปอ่ะ
เฮ้ยไอหัวดำมานี่หน่อยได้ไหมหัวดำ ขึ้นรถมาหน่อยได้ไหมใช่ใช่ขึ้นมาดิ
ไปไหน
ขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อยขึ้นมา
จะพาผมไปไหน
หน้าตามึงคุ้นมากเลย
เป็น
ไปคุ้นจากไหน
มึงคุ้นจาก TikTok นี่แหละไอเวนใช่ปะ
<laughs> ใช่ใช่ผมเองอะ
เองเป็นคนทำคลิป TikTok ใช่หรือเปล่า
ซุกยอมรับก็ได้
เออไอลุคเนี้ยที่มันมึง bad bad หน่อยใช่ปะ
มันไม่มีเสื้อประจำผมอะใช่ใช่ผมเองอะ
เสื้อประจำอะไร
เสื้อที่ผมใส่ประจำไง
เองชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อโก๊สผมชื่อโก๊ส
เออนี่ ส่งเอ้ยมึงเคยดู TikTok ปะ
ใช่ใช่ใช่
คนนี้ปะ
คนนี้เลยปะเนี่ยคนนี้เลยปะฮัลโหลพูดหน่อย
เออ
ครับผมเองอะ
เย้
นี่วัยรุ่น TikTok
เลกโด
เป๊ะเลย
ไม่แล้วผู้หญิงที่อยู่ในคลิปคือใครเหรอครับถามได้ไหม
ได้ครับ
ที่แบบเราเดินทางผ่านวันเวลา
เดี๋ยวจะได้เจอเขาคืนนี้ฮะ
เฮ้ย
มาใช่ใช่เขามาด้วย
ไม่
เขาเป็นเพื่อนผม
ชื่ออะไร
ใช้เติมน้ำมัน
ชื่อโก๊สครับ
มีตังค์เท่าไหร่
อย่าพี่อย่าไปปล้นเขาอย่า
ไม่ได้ปล้นไม่ได้ปล้นเองช่วยค่าสัก5,000ได้ไหมล่ะ
ไอเวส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 
เองโดนปล้นเปล่าข้าคือผู้ที่พิทักษ์สันติราษฎร์เองเอามา2,000เดี๋ยวเรื่องนี้จบ
เฮ้ยเขาเป็นดารา TikTok แล้วเว้ยคนเดียวไอ้หยอย
หน้าเหมือนหน้าเหมือนได้เคยเห็นอยู่เคยเห็นอยู่เว้ย
ดารา TikTok ด้วย
คนนี้เลย
อะไรเซ็นได้ครับอะไรเซ็นได้อะไรเซ็นได้ป่ะ
เซ็นเลยไงแล้วขอลายเซ็นเลยขอลายเซ็นเลย
อะไรเป็นมา
อะไรเป็นมา
อะไรเป็นมาอะไรเป็นมา
อะไรเป็นมา
อะไรเป็นมา
พวกเรา
ไม่ให้ลายเซ็นเหรอ
ขอลายเซ็นหน่อย
ขอลายเซ็นหน่อยไง
ขอลายเซ็นหน่อย
ใครไม่เข้าอะไร
ให้ไหม
ให้ไหม
ไปเรียกพี่สมชายก่อนเรียกพี่สมชายก่อน
ทำดารา TikTok ทำไม
ทำไมอะทำไม
พี่สมชายพี่สมชายพี่มานี่หน่อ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 ยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
อะไรวะดารา TikTok พี่ดารา TikTok ดารา TikTok พี่ดารา
เดินเลยเดินเลยเจอตัวคนดังคนดัง
คนดังคนดังพี่คนดังแต่ยิงไงยิงไง
นี่
ดารา TikTok
ผมพี่
อยากได้ลายเซ็นอ่ะ
ใครวะใครวะ
พี่ดูหน้าดิพี่เคยเห็นหน้าป่ะ
โอเคเอ็นคลิปเขาคนดูโคตรเยอะพี่
คลิปเนี่ยที่เขามา
ดูเป็นล้านเลยอ่ะเป็นล้านเลยอ่ะพี่
ไอ้เหี้ยไม่
ที่แบบว่าที่แบบมันฆ่าคนเยอะๆอ่ะตรงไอ้โอ้ลุงไก่อ่ะ
ถ้าเราเดินทางผ่านวันเวลา
เราเดินทาง
สูบบุหรี่อ่ะ
ใช่เลย
เดินน้ำตาดี
ขอพูดมาขอพูดมาขอพูดมา
คนนี้แหละพี่คนนี้แหละคนนี้แหละ
ขอพูดหน่อยพูดหน่อย
ครับนี่
อันนี้แหละพี่คนนี้แหละ
ครับพี่
คนนี้เลย
มึงเด้งหนีนม
อยากอีกอยากอีก
หมอชุบเลยครับหมอชุบเลยหมอครับชุบเลยครับ
หมอชุบเลยครับดารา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  TikTok
ดารา TikTok ชุบดีๆนะครับ
ชุบดารา TikTok หน่อยครับชุบดารา TikTok
ชุบเลยครับชุบเลยชุบเลยชุบเลย
ดีๆนะครับดีๆเดี๋ยวเขาไม่ให้ลายเซ็นนะครับเขาไม่ให้ลายเซ็น
เขาไม่ลายเซ็นนะผมเอาลายเซ็นก่อนต่อแถวต่อแถวนี่ต่อแถว
นี่เอาลายเซ็นต่อแถวลายเซ็นด้วย
ต่อแถวเว้ยเอาเตะมาเว้ยต่อแถวเว้ยต่อแถวเว้ยคนดังเว้ยคนดังเว้ย
ดารา TikTok ใช่ไหมใช่ไหม
เหมือนกันเลย
คนดังเว้ยคนดังเว้ยต่อแถวเว้ย
477ครับ
แถวแถวแถว
ใครใครจ่ายตังค์ผมหน่อยไม่มีตังค์
อ้าวเฮ้ยคนดังเฮ้ย
คนดังเลยนะคนดังเลยนะ
ไม่มีตังค์ได้ไงอ่ะเฮ้ย
เพิ่งมาเมื่อกี้เองโห
แจกไปแจกคนละพันคนละพัน
ขอเนี่ยถ่ายหมดนี่เลยขอลง TikTok คลิปนี้นะมาล่ะจ่ายให้เลยจ่ายให้เลย
คลิปนึง
ลงคลิป TikTok หน่อยดิลงคลิป TikTok สักคลิปนึงได้ป่ะ
กูมาขอลายเซ็นเลยนะเว้ยเฮ้ย
ขอลง TikTok ได้เลยไอ้นม
ขอลง TikTok หน่อย
แป๊บนึงหาชื่อหาชื่อหาชื่อ
ชื่ออะไรเราชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
ชื่อโก๊ตครับชื่อโก๊ต
ตัวจริงตัวจริงตัวจริง
ตัวจริงตัวจริงตัวจริง
ตัวจริงถ่ายเลยถ่ายเลย
เขาติดตามเท่าไหร่นะเขาติดตามเท่าไหร่
ตามเท่าไหร่ตามเท่าไหร่ TikTok อ่ะ
130,000 130,000
ลายเซ็นก่อนลายเซ็นก่อนลายเซ็นก่อน
ว่าให้ยังไงไม่มีให้
เอาลายเซ็นก่อนเอาถ่าย
ถ่าย TikTok หน่อยดิถ่าย TikTok หน่อยดิ
เอาคลิปนี้เอาคลิปนี้เท่านั้น
เต้นเต้นเต้นทีละคนนะทีละคนนะทีละคนนะ
ไม่พร้อมกันดิ
ทีละคนดิไม่รวมดิทีละคนดิ
ไปเอา
เดี๋ยวพี่ทำ
คนละคลิปเปล่าคนละคลิปเลยคนละคลิป
คนละคลิปเลยคนละมันตายพอดีเนี่ยไอ้เหี้ยขนาดนั้นอะ
ทีเดียวได้ไหมทีเดียวได้ไหมทีเดียวได้ไหมพร้อมกันเลยเนี่ย
มันไปยืนกันได้
ไม่ไม่เห็นเลยเขาไม่เห็นเลย
205นะ
อยากยืนข้างหน้า
ข้างหน้าดิไม่เห็นหน้า
เต้น205
ใช่ถ้าเต้น205ถ้าเต้น205
ถ้าเต้น205ถ้าเต้น205
โอเคโอเคโอเคอันนี้ป่ะอันนี้ป่ะอันนี้ป่ะโอเคโอเค
ใช่นั่นแหละนั่นแหละ
ดาราเริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลยดารา
อันนี้เหรออันนี้เหรอ
เออ
โอเค
แป๊บนึงดิแป๊บนึงดิ
เอายังเอายัง
แป๊บนึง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 
แป๊บนึง
เชี่ยดาราเฮีย
ดีใจอ่ะดีใจ
ดีใจดีใจ
อ่ะดีใจอ่ะ
ดีใจเกิน
เอ๊ะ
ดีใจดีใจ
ดาราเออเออ
เฮียไปเจอคนดัง
หนัก
ไอ้เหี้ย
มันตี
ไอ้เหี้ยคนดี
ไอ้เหี้ยกูไปดู
ปล่อยปล่อยปล่อย
ดูดีดูดีดำดำดูดี
ปล่อยปล่อย
ดำดำดูดีดูดี
ปล่อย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 
เฮ้ยมาบังทำไมเองเก่งน้ำเงินอย่าบัง
เฮ้ยเหี้ย
คลิปอยู่
แทงทิ้งหรอก
เอายัง
ใส่เพลงยังอ่ะใส่เพลงไปยังอ่ะ
ใส่เพลงยังอ่ะ
เปิดเพลงดิเปิดเพลงเพลงอะไร
ลงเลยตัดตอนนี้ลงตอนนี้ไม่งั้นตาย
ลงตอนนี้
เลยเนี่ยไอ้เหี้ยแล้วไม่ลงตอนเนี้ย
เดี๋ยวนี้
รอดูเลยรอดูเลยรอดู
เดี๋ยวรอดูเลยเดี๋ยวรอดูเลย
รอดูเลยรอดูเลย
แท็กด้วยแท็กด้วยแท็กเลยแท็กเลย
ไม่หยุด
มึงแท็กเลยนะมึงแท็กเลยนะ
ฆ่ากูเลย
รอดูเลยรอดู
มึงฆ่ากูเลยดีกว่า
แท็กเนี่ยแมสแมสแมสโนแมสอ่ะรู้จักปะ
เออ
แมสโนแมส
เนี่ย
ด้วย
10 กว่าคนเนี่ยแท็กให้หมด
แท็กไอ้หมดต้องไม่แท็ก
หาเองด้วยหาเอง
แท็กหมดหาเองด้วยหาเจอด้วย
ยากจังวะสัตว์
พี่สมบอกว่าพี่สมบอกว่าเอากูมาทำอะไร
กระทบไหลคนดังพี่กระทบไหลคนดัง
เออกระทบไหลคนดังอ่ะ
เออแต่ยัง
เอาไอ้ขอแบบสโลด้วยนะ
ตัดยางตัดยาง
แล้วแล้วแล้วเนี่ย
เพลงอะไรอ่ะเพลงอะไรอ่ะ
ใส่เพลงอะไรอ่ะใส่เพลงอะไรอ่ะ
เลือกเพลงยัง
เพลงนึกไม่ออกเลย
10 นาที10 นาทีขอ10 นาทีต้องได้เห็นคลิปนะ
ชุดโกโกวาไหม
มาด้วย
โอ้ยโกวาไม่เอามันเก่าแล้ว
มันเอาแล้วมันเอาแล้ว
มึงเอาเพลงที่เขาฮิตนี่ตอนเนี้ย
ไป
เพราะว่าเธอนั้นมันคีมีโนโตะสวยใครที่เจอมาก่อนจำมันไว้
พี่เพลงล่าสุดดี
เออไม่เอาเพลงฮิตตอนนี้ดิ
เต้นดิพี่บอย
รอก่อนรอแป๊บนึงแป๊บนึง
เอายัง
เอายังอาจารย์
เป็นตั้งนาน
เลิกเพลงได้ยัง
เลิกเพลงได้ยัง
มืออาชีพปะเนี่ย
เอ้ยชื่อดิเฮ้ย
เร็ว
รอดูเป็นล้าน
เฮ้ยอัพโหลดแกล้งรออยู่เนี่ย
รอดูเป็นล้านเลย
แล้วอ่ะ
ว่าได้แล้วได้แล้วมั้งได้แล้วใช่ไหมจบแล้วใช่ไหมเนี่ย
มัน
ยังพี่มันลงมัน
แล้ว
เมื่อยแล้วกูเริ่มเมื่อยนิ้ว
แล้วกันเสียด้วยดิกันเสีย
แล้วมั้ง
มึงไม่ถ่ายรูปป่ะถ่ายรูปเลยถ่ายรูปกันเสีย
หนี
หนีนะหนีนะ
ไปแล้วไปแล้ว
หนีอ๋อหนีอ๋อหนี
หนีไงเฮีย
หนีจะมี
บอกให้มึงตัดไง
ไอ้มึงตัด TikTok ไอ้เซฟ
โอ้เขาดูดบุหรี่แล้วเขาปล่อยควันแบบลืมๆเลยอะ
ครับผมโดนตาม
หมอช่วยไม่ได้ครับ
แล้วผมทำไงอ่ะ
ตัดให้เฟสตัดให้เฟส
มึงตัดคลิปให้เสร็จสิ
นี่มันตัดมันตายเออ
ตัดเลยนอนตัดตรงนี้เลย
ไม่ต้องชุบให้มันนอนตัดคลิปให้เสร็จก่อน
ตัดคลิป
ตัดคลิป แท็กมาด้วยแท็กขอพูดมาขอพูดมาดาราคนหนุ่มดาราขอพูดมา
ตัดคลิปไปตั้งใจตัดคลิป
กดอา
จะตัดคลิปเลย
ไม่ให้ชุบไม่ให้ชุบ
แท็กมาแท็กมา
เขาตัดคลิปอยู่เขายังไม่อยากเตือน
แท็กด้วยบอกชื่อทีละคนบอกชื่อ
เขาตัดคลิปอยู่
หมอชุบไหม
ไม่ชุบครับไม่ต้องให้ตัดคลิปไปเสร็จก่อนแท็กให้ครบแล้ว
ตัดคลิปอยู่
หมอชุบผมหน่อย
ไม่ชุบครับไม่
ตัดคลิปอยู่ให้เขาตัดคลิปไปเสร็จก่อน
งั้นเดี๋ยวอุ้มเอ๋ยนะได้หมอชุบก่อน
นะผมห่อนะผมห่อนะ
ห่อศพเลยห่อศพ
เลย
ผมห่อนะผมไม่
หมอซอมบี้อ่ะเขาไม่ให้เราไม่ลงคลิปหรอก
ขอถามเหตุผลที่ไม่ให้ชุบได้ไหมคะ
เขาให้เขาตัดคลิปครับให้เขาลงคลิปก่อน
คือคลิปผมมันคุณภาพมากมันต้องใช้เวลาตัด
ไม่ กูมีเวลาให้45 นาทีเนี่ยก่อนมึงเอ๋ยเนี่ยตัดไป
ไปรถไปดิไปเบิกรถไปดิไปเบิกR32มาดิ
45 นาที
โหดเกิน
45 นาทีก่อนมึงเอ๋ยมึงตัดไป
ไอ้มีถุงว่าถุงห่อดิถุงห่อดิเพิ่งตายด้วย
ไว้เป็นหลายขั้นตอนเกิน
ใจเย็นนะ
ห่อดิห่อดิ
ขอเวลาหน่อยดีโห
ไม่ไหวแล้วกูห่อละ
เฮ้ยพี่ห่อไปไหนอ่ะ
กูห่อละ
เออเนี่ยก็อุ้มก็อุ้มถ้ามันตัดไม่เสร็จจะปล่อยไปเลยอุ้มอุ้มเลยเอาหนีดิหนีดิ
นั่นแหละรอ45 นาทีลงคลิป
ไปยศตำรวจมาแล้ว
แล้วอยู่ไหนรถ48
รถ48อยู่โน่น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  service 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 เตรียม service บ้านเลย service บ้าน รอบ้านรอบ้านรอบ้าน
ว่าไงเวท
เนี่ยโอ้โห
เดินมาเลย
service บ้านเวทไปบ้านไป
ไป service service service
มาจากไหนเอามาจากไหนขอหน่อย
แล้วใครขโมยฮาร์เลย์กูไปเนี่ย
แพงอ่ะอันนั้น
เขาบอกกาแฟพี่เลย
เฮ้ยใหญ่บ้านดิ
ไหนรถจะเอาไปทำ
ซื้อมาแล้วซื้อมาแล้ว
งานน่ะ
ฮะ
ไปหมดเลย
ไหน
ยิงไม่เอา
service ก่อน service ก่อนเอ้ยเป็น service เป็น service
สองที
มาฮาร์เลย์เอ้ยฮาร์เลย์กูอยู่นู่น
กูว่านี่ของกินได้อยู่นะเฮีย
ลืมไปฮาร์เลย์กูอยู่นี่ไอ้สัตว์
บิ๊กมา
เอาไปขัง
ไม่ฆ่าไม่ฆ่าไม่ฆ่า
ขับดีได้ปะขับดีได้ปะ
ขังลืมเอาไปขังลืม
โอเคโอเค
เอามา
ตามไปตามไป
ใจเย็นใจเย็น
ตามมานี่เข้าไป
ตามไป
เอามา
ผมด้วยผมปิด
ต้องคุยข้างบนเรามาคุยข้างบน
โอเค
มาขึ้นมา
ตำรวจมาไหมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เอออะไรอ่ะเอาคนอยู่ดีเอาคนใครเข้าบ้านอ่ะอันเนี้ย
เราเข้าไปคุยในห้อง
ห้องถ่ายทำมาให้โดยเฉพาะเอาแล้วห้องถ่ายทำกูกีสกีถ่ายไปไหนเนี่ย
สโต
สกีถ่ายไปไหนวะเดี๋ยวผมกีสกีให้ใหม่ตอนแรกมันมีกีสกีอยู่อะเอาไว้ถ่ายทำอะห้องเนี้ยโอเค
เออ
ไปเลยนะ
บ๊ายบาย
เอ้ย
เจอกันเจอกันเว้ยเจอกันเว้ย
เอ้ย
จาน
ไปตัด
มิโนโต
ออกไงอะวางระเบิดวางระเบิด
สู้เขาสู้เขาสู้เขา
เปิดไม่ได้
ขอระเบิดหน่อยขอระเบิดหน่อย
ไม่ได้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 ไปตัดคลิปก่อนไป
ตัดคลิปไม่เสร็จตัดคลิปไม่เสร็จ
ตัดเสร็จแล้วบอกเดี๋ยวปล่อยแค่นั้นแหละ
เอาไปยังถึงไหนแล้วได้เพลงยังแปลว่ามันจะบิดเว้ยมันไม่ได้จะตัดให้เราจริง
แน่
สัญญาเปล่าสัญญายังกี่โมง
สองทุ่มสองทุ่ม
2 ทุ่มไปนะ
ขอแบบเฟี้ยวๆขอแบบเฟี้ยว
นี่ ประชาชนประชาชื่นเขารอดูเยอะนะ
ได้
ใน TikTok ชื่ออะไรนะกูลืม
ราเซีย
ไรเดอร์
RAZIEL 13
เดี๋ยวถ้ามันลงจริงอ่ะเขาก็แท็กมากันลืมๆอยู่แล้ว
ได้ลืม
จริงเปล่า
ไม่พี่เนี่ย
ประชาชนประชาชื่นเขาเป็นเรียม report นะถ้าไม่เนี่ย
ไอพี่เขาเองมันยากไปพี่ต้องบอกชื่อเขาแบบพี่บอกชื่อช่องไปก่อนนะ
ถ้าไม่ลง
ชานน้ำมันคีมิโนโตะ
เอาพี่มาดีเริ่มเลยพี่บอกชื่อช่องพี่ก่อนนะ
อะไร มีคลิปอะไรผมเจอแล้วนะครับอะไรคุณย่าอะไรอ่ะ
เออนั่นก็ล้านวิว
โอ้ยโอ้ยมึง
ไอ้เหี้ย
บอกด้วยกูเป็นคนคิดคอนเทนต์นี่เองอ่ะ
เย้ดีอ่ะมีคนคิดคอนเทนต์ด้วย
ได้ไหมกูถามแค่นี้แหละ
เนี่ยต่อไป
ไอ้เหี้ยมีคิดคอนเทนต์ว่ะ
เนี่ยเดี๋ยวผมเขียนชื่อคลิปนี้นะผม
อยากจะเห็นเจ้าสาวของหลานจังเลยนะ
ผมเจอแล้วนะครับหมาแก่อะคลิปเนี้ย
อะไรวะ
หมาแก่บอยอ่ะเขียนไปชื่อคลิป
สภาพมันก็ไม่ได้หนุ่มส้นตีนเลย
อย่า
เสียงมาจากไหนอะ
ครับอย่ามีปากมีเสียงครับ
เอ้ยแต่เดี๋ยวนะบ้านนี้มันคุ้น
ไอ้เหี้ยใต้ลำคอเหี่ยวหมดนะไอ้สัตว์
คุณไงคุณยังไง
ๆบ้าน บ้านแก๊งไหนเนี่ย
ฮะมึงเป็นเหี้ยอะไรวะไอ้ตุตะ
นี่บ้าน
พี่มาดี
อันนี้ก็ดังอยู่ดังใน TikTok อยู่บ้านหลังเนี้ย
ดังอยู่บ้านหลังนี้ก็ดังอยู่รู้จักว่าสุดดำหลัง
เคยเห็นอยู่แล้วไอ้หนุ่มเอ้ยมึงอะ
เคยเห็นปะเคยเห็นอยู่แล้วมึงอย่ามาตีเนียนอย่ามาตีเนียนอยู่แล้ว
เอ อบ้านคุณโด่งดังอยู่ใน TikTok อ่ะ
เอ้ย
ไอ้ใครก็รู้จักอ่ะ
ก็ดังไม่แพ้มึงหรอกไอ้จริงอะบ้านหลังเนี้ย
เกินล้านวิวอ่ะแค่นั้นแหละบ้านหลังเนี้ย
เออ
10 ล้านอ่ะ100 ล้านวิวอ่ะหลังเนี้ย
มาถึงก็เจอตัวเด็ดเลยทีเดียว
ชื่อ TikTok
2 ทุ่มคืนนี้ปล่อยได้ยัง
2 ทุ่มนะ2 ทุ่มนะ
ไม่
ไม่ลงนี้ตามล่านะ
ไม่พี่ขังมันไว้ก่อนเดี๋ยวมันหนีไม่ได้อยู่ให้อยู่ถึง2 ทุ่มเลยมา
โอ้โหให้อยู่ถึง2 ทุ่มเลยเหรอ
ไม่เอาน้ำเอาอาหารมา
ถ้าก่อนเขาคุย
เลี้ยงไว้เดี๋ยวเลี้ยงไว้
ถ้าเกิดมันไม่มาถ้ามันไม่ลง2 ทุ่มเราจะมาขังแล้วกางเต็นท์เอาข้าวมาเสิร์ฟมันด้วย
ได้
ได้เอาเนื้อให้กินแบบพรีเมียมเลย
เออ
ตามนี้เลย
คิดถึงบ้านจัง
หมดเราเตรียมเพิ่มเลือดแป๊บ
ลูกค้าไปส่งเลยลูกค้า
เอาไปเลยกลัวไปส่งดิ
ไปส่งที่ไหน
ไอ้กลัวงูมาเอาเขาไปส่งดิ
ไปส่งที่เดิมดิไปส่งที่เดิมดิ
เพื่อมอใครมาบ้านอ่ะไอ้กลัว
ล้านวิวนะถ้าไม่ถึงล้านวิวนะคลิปเนี้ย
มีรถไม่ใช้แล้วให้ปะไม่มีรถขับเลยอ่ะ
ทำคลิปลงคลิปก่อนลงคลิปก่อน
เอออ่ะแล้วจะให้ปะ
ไม่รู้
ไม่เดี๋ยวถ้าสมมติว่าลงคลิปเสร็จปุ๊บเรามาติดต่อหน้าบ้านเกียร์ปะ
ขับไงเอ้ย
เนี่ยมึงเอาฮาร์เลย์ไปเลยมึงเอาฮาร์เลย์ไปเลย
ฮาเล่ไปเลยเนี่ยฮาเล่เนี่ย
คันนี้เลย
เดี๋ยวซ่อมให้เดี๋ยวซ่อมให้
ขับไปเลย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 
ใช่พี่จะขึ้นทำไมเหมือนไปเติมน้ำมันอย่าเดิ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 นผ่านหลังรถ
ไปคันไหนอ่ะ
นี่เดี๋ยวขับฮาร์เลย์ไปเลยเดี๋ยวขับฮาร์เลย์ไปเลย
ไป
ไปเลยครับไปเลยครับเขาขับไปไหนกันอ่ะ
เอ้าไม่ขับไปอ่ะ
ขับไปอ่ะ
ไอ้หนุ่มเอ้ามันไหวปะเนี่ยไอ้เนิร์กลีนกูปะ
ได้ยินพี่
กูดูกูแคสแล้วมึงเห็นอะไรอย่างที่กูเห็นไว้หย่อยเด้งขึ้นมาทางขวา
คืออะไรคืออะไร
เด้งขึ้นมาทางขวาเมื่อกี้ไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นคืออะไร
ไปทิ้งไว้ตรงไหนก็ได้เหรอคันเนี้ย
บอก
ใช่จัดไปจัดไปที่ไหน
ขับไปเลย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 
โอเค thank you ครับ
คืออะไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวกูจะไปแจ้งความว่ารถกูโดนขโมย
พี่ไปแกล้งมันสงสารมันแค่มันลงคลิปมันก็เหนื่อยหายแล้ว
จริง
เอากูไม่มีตังค์อ่ะกูต้องหาตังค์ทุกวิถีทางถูกป่ะ
อย่าพี่อย่าสงสาร
เอ็งมองตาข้า
อะไรพี่
เอ็งเห็นความดีในตาข้าไหม
ไม่เห็น
เออก็นั่นแหละกูไปแจ้งความก่อนไอ้เนื้อพากูไปแจ้งความ
พี่กอนเขาลงคลิปให้เราก็ดีแล้วนะ
ไอเพชรเปิดให้พี่ก่อนน้อง
มาพี่
ไปกับน้องพี่ดิ